สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมทุกครั้งอยู่แล้วครับช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับทั้งสามช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางนี้เลยครับช่องทางของ YouTube ช่องทางเพจ Facebook หรือช่องทางของ TikTok เลยครับใครที่กดแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาครับไปกันที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์กันสักก่อนครับกับประเด็นแรกกับ Breaking News จากเป็นทางการเลยครับทางฝั่งของศุภณัฐ์ เหมือนตาจะยิงโชว์ฟีร์มีโน่ทาบินาจะสับขาหลอกใส่มาเลสคิมินยอกจะเก็บกวาดใส่โทนี่บิสซูรี่จะยิงลูกไฟใส่เมนดี้โอ้โหไปกันใหญ่แล้วเลยครับแต่ก็ต้องต้องบอกว่าเจอใครก็กำไรกันไปหมดเลยครับอย่างที่ผมบอกไปเลยครับอย่างไรก็ตามครับเราย้อนกลับไปที่บ่ายสองของวันนี้กันหน่อยครับตามเวลาประเทศไทยครับมีการจับฉลากประกอบคู่ของศึกฟุตบอลเอเชียอีลิทเลยครับรอบแปดทีมสุดท้ายที่ประเทศมาเลเซียเลยครับโดยในรอบแปดทีมสุดท้ายนั้นครับประกอบไปด้วยทีมจากโซนตะวันตกเลยครับได้แก่ฮาวิลาวครับจากซาอุดิอาระเบียฮาวอานาเซอร์เลยครับจากซาอุดิอาระเบียฮาวอารีเลยครับจากซาอุดิอาระเบียครับและอาซาเลยครับหนึ่งเดียวจากกาตาร์และส่วนทีมจากโซนตะวันออกครับได้แก่ยูโกมาแอฟมารินอสคาวาซากิฟอนตาเร่จากญี่ปุ่นกวางจู เอฟซีครับหนึ่งเดียวจากเกาหลีใต้และบุรีรัมย์ครับหนึ่งเดียวจากประเทศไทยเลยครับโดยซึ่งผลการจับฉลากประกอบคู่รอบแปดทีมนั้นครับผลปรากฏว่าทางฝั่งของฮาวิลาวเลยครับจากซาอุครับจะดวลกับกวางจู เอฟซีจากเกาหลีใต้ฮาวารีครับจากซาอุจะดวลกับบุรีรัมย์จากประเทศไทยยูโกมาแอฟมารินอสญี่ปุ่นครับจะดวลกับอัลนาเซอร์เลยครับจากซาอุและคาวาซากิฟอนตาเร่จากญี่ปุ่นเลยครับจะดวลกับอัลซาจากกาตาร์เลยครับซึ่งสำหรับรอบแปดทีมในรายการนี้ครับจะแข่งขันกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างเดียวครับไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ด้วยกันเลยครับจากนั้นครับเราไปต่อที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับมีการเข้าแคมป์รายงานตัวกันแล้วครับไปเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับกับทางฝั่งของอิชิสักหน่อยเลยครับมาล่าสุดเลยครับมีการออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์เลยครับว่าผู้เล่นบางคนครับแจ้งถอนตัวเลยครับหลังเข้ามารายงานตัวแคมป์วันแรกเลยครับและเตรียมที่จะเรียกนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมเลยครับโดยทางฝั่งของโค้ชอิชินั้นครับหัวหน้าผู้สอนของทีมชาติไทยเลยครับได้ออกมาเปิดเผยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับโดยได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวที่มารอแถลงข่าวเลยครับว่านักเตะครับยังมาไม่ครบทั้ง ยี่สิบสาม คนและมีผู้เล่นบางคนแจ้งถอนตัวแต่จะเป็นใครเขายังไม่พูดในตอนนี้ครับซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราจากนี้ครับจะมีการเรียกผู้เล่นเข้ามาแทนแน่นอนส่วนผู้เล่นชุดนี้ครับคิดว่าเป็นกลุ่มผู้เล่นที่ดีที่สุดที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมการที่มาเรียกเจริญศักดิ์วงกรและเอกนิษฐ์ปัญญาเข้ามาในแคมป์ครั้งนี้ครับเนื่องจากทั้งสองคน ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเพราะถ้านักเตะที่ไปเล่นในเจลีกหรือต่างประเทศไม่มีเกมครับทำให้ตัวผมไม่สามารถเห็นฟอร์มการเล่นได้หลังจากที่เราตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับเราก็พยายามที่จะหานักเตะสายเลือดใหม่เข้ามาทดแทนเพื่อทีมของเราครับได้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นการที่ทีมชาติศรีลังกาครับมีนักเตะโอนสัญชาติสิบเจ็ดคนนั้นผมมองเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญสิ่งสำคัญครับที่เราครับจะทำอย่างไรให้ทีมเราชนะเราต้องโฟกัสที่ทีมของเรามากกว่าและแน่นอนเลยครับขอมีนักเตะโอนสัญชาติเราต้องมาวิเคราะห์ว่าเราจะใช้เขาหรือจะใช้เรากับวิธีการอะไรในการสู้กับพวกเขาเลยครับซึ่งก็ต้องย้ำกันอีกครั้งเลยครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยสองนัดครับในเดือนมีนาคมนี้ครับเป็นแมตช์อุ่นเครื่องกันซะก่อนเลยครับตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์กันเลยครับก็คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้เลยครับทีมชาติไทยจะพบกับอัฟกานิสถานเลยครับในเวลาสองทุ่มและนัดอย่างเป็นทางการครับในศึกของเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกเลยครับนัดแรกวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติศรีลังกาในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเลยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับไปกันที่ตัวนอกกันสักหน่อยครับอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยเลยครับสำหรับจอห์น บาจโจ้กลับไปมีชื่อติดทีมชาติอีกครั้งเลยครับในรอบเก้าปีกันเลยเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของจอห์น บาจโจ้นั้นครับมีชื่อติดทีมชาติของทางด้านมาดากัสการ์เลยครับลุยคัดบอลโลกในโซนแอฟริกาอีกด้วยเลยครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของจอห์น บาจโจ้กองหน้าคนสำคัญจากสุโขทัยวัย สามสิบสาม ปีที่ในฤดูกาลนี้ครับลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดรวมทุกรายการซัดไปถึง สิบ ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์กลับไปติดทีมชาติมาดากัสการ์อีกครั้งในรอบ เก้า ปีหลังจากที่ครั้งล่าสุดครับถูกเรียกตัวเข้าไปติดทีมชาติเลยครับในปี สองพันสิบหก เลยครับโดยนอกจากนี้ครับก็ยังมีชื่อของทางด้านมาร์ติน เอ็นจีว่าเลยครับกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีจากราชบุรีเลยครับที่เป็นแข้งจากไทยลีกอีกหนึ่งคนเลยครับที่ถูกเรียกเข้าไปติดท็อปของทางด้านมาดากัสการ์โดยเช่นกันเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของทีมชาติมาดากัสการ์นั้นครับก็จะมีโปรแกรมเลยครับลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกในส่วนแอฟริกาเลยครับที่จะพบกับสาธารณรัฐแอฟริกากลางครับหรือทางฝั่งของกานาเลยครับในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เลยครับจากนั้นครับประเด็นสองประเด็นปิดท้ายของช่วงนี้ครับเราขอย้อนกลับไปกันที่ประเด็นของทางด้านไทยลีกกันสักก่อนครับอย่างทางฝั่งของโค้ชเตี้ยอะไรครับออกมาเปิดใจครับว่าประจวบมีทั้งวิธีการและโชคอะไรครับหลังเปิดบ้านทุบเมืองทองไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ด้วยกันเลยครับโดยซึ่งหลังจากที่ลงสนามไปแล้วยี่สิบห้านัดครับของ พี ที ประจวบอะไรครับเก็บไปถึงสามสิบเจ็ดคะแนนครับรั้งอันดับที่หกของตารางอยู่ในตอนนี้เลยครับแต่โดยล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวทางฝั่งของโค้ชเตี้ยครับก็ได้ออกมาบอกและเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าก็เป็นเกมที่เรามีทั้งวิธีการที่ดีและก็โชคไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผิดพลาดของผู้เล่นเมืองทองเองรวมถึงเรื่องที่ได้ใบแดงก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่มันโชคดีเราก็ต้องมุ่งมั่นเลยครับที่จะรักษาความเข้มข้นมาตรฐานการเล่นที่เกมในบ้านเอาไว้ซึ่งก็ต้องชื่นชมเด็กๆแต่ก็เห็นใจทางเมืองทองเหมือนกัน และอย่างไรก็ตามครับไม่เป็นไรเลยครับมาถึงตรงนี้มันก็ไม่มีทางเลือกต้องพยายามปรับไปได้ต้องพยายามรักษาโมเมนตัมเวลาเบรกครับก็ต้องไปทำงานให้มันเข้มข้นมากขึ้นให้เรารู้สึกแล้วครับว่าต้องรักษาความเป็นมาตรฐานก่อนเพราะตอนนี้ครับมันคิดได้หลายอย่างคิดนอกก็ได้และก็ต้องคิดพัฒนาด้วยต้องบอกอะไรครับว่าต้องขอบคุณน้องๆเลยครับและขอขอบคุณแฟนบอลที่ยังให้การหนุนหลังให้การ support ให้ความเมตตากับน้องๆลูกทีมมาโดยตลอดผมอยากให้เกมในบ้านของเราครับเต็มไปด้วยความสุขเพราะฉะนั้นครับเกมนัดหน้าที่เราจะต้องไปเล่นในบ้านกับลำพูนก็เรียนเชิญนอกบ้านถ้าว่างๆไกลๆและชบุรีเองก็พยายามที่จะแก้ตรงนี้ให้เป็นหนึ่งปัจจัยที่เราต้องพัฒนาขึ้นมาเลยครับในส่วนสำหรับโปรแกรมของทางด้านประจวบนั้นครับหลังจบศึกฟีฟ่าเดย์เลยครับก็จะบุกไปเยือนราชบุรีที่สนามราชบุรีสเตเดียมเลยครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเวลาหนึ่งทุ่มด้วยกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ